เดินขึ้นไป
នៅកូនក្រមុំអ្នករៀនមួយក៏ធ្វើก่อสร้างในហើយដេកតាគី ได้
เต้ได้ต้องแจ้งตลอดเลย
จะเด็กบาเด็กเด็กโยโตโรงพยาบาลแจ้งยกก็
แล้วก็ ដាក់ទៅ
ដាក់รถคู่ชีพ
ជីបទៅ
วันหนึ่งต้องทำไงบ้าง
จ้าให้ ต้อง
เรื่องก็เรื่อง
ล้างแผลล้างกอล้างពោះវា នេះ
ពោះ ចេះ เรื่องตะเมา
នេះ ទឹកនោមយកចាញ់ ងឿន ចុះក៏យក
ใจตลอดทองเจอนุ่มละทอง
อ๋อแล้วไม่มีสายปัสสาวะต่างหากเหรอไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
แผลเขาเจาะกินข้าว
นี่แผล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 นี่นี่
อืม
อ่ะที่ที่แทงก็ตรงนี้ค่ะ
ดาวเอาดาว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 
ไหนเขาถูกแทงตรงไหนยาย
นี่จุด เดี๋ยวเดี๋ยว
นานแล้วยังถูกแทง
ค่ะสามปี
สามปีนี้สามปีกว่าแล้วสามปีกับสองเดือน
นี่ค่ะ
นี่นี่โดนแทงมามา
นี่นี่
เอาปืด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 เลิกยิงเขาเอาปืด
เอาโอ้ซะมา
นี่นี่นี่โดนแทงตรงนี้นี่ นี่โดนแทงอันนี้แทง
ไหนชี้สิ
นี่นี่
อ๋อตรงนี้โดนแทง
ครับ
ค่ะ
ครับ รักษาหมดไปเยอะไหมฮะ
ก็
ก็
ไม่ได้หมดอะไรหรอกแบบมันค่าโรงพยาบาลไม่ต้องนะหมื่นห้าแล้ว
หมื่นเท่าไหร่หมื่นห้าไม่มีก็เลย
ไม่มีเขาก็ไม่รักษาขอ
ขอเขาเอามา
อ๋อตอนไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์
ครับ
ค่ะ
หมดไปหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าแต่ว่า
อืม
แต่ก็ไม่มีเงินให้เขา
ไม่มีก็เลยขอ ไม่มีเงินก็เลย
ก็เลยเขาว่าไม่ต้องหรอกใช้บัตรทองเลยวะนะ
อืม
ก็เลยไปทุกเที่ยวก็ไม่เคยได้
แล้วมีหน่วยงานไหนมาช่วยไหม
เคยเสีย ไม่มีมีแต่อบตให้พิการเดือนละห้าร้อย
ห้าร้อยค่ะ ให้ห้าร้อย
แล้วในส่วนคดีความเป็นไงบ้างลุง
ก็ เขาบอกว่าทางศาลเขาก็บอกว่าเขาติดคุกเจ็ดปีกับหกเดือน นี่ก็ผมขอฟ้องคดีแพ่งอีกเขาว่าจะให้สองแสนก็หายเงียบไปเดี๋ยวนี้เลย
หายเงียบไม่เห็น
แล้วเป็นคนที่ไหนอ่ะคนที่แทง
คนอยู่นี่ตำบลตรมไพร
อืม อ๋อแต่คือไอ้คนแทงนี่ติดคุกแล้ว
ครับ
แต่ว่าพอ
แต่ไม่รู้ว่าติดจริงไม่จริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะได้ได้แต่ไม้ศาลก็บอกว่างั้น
ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงแต่ได้ข่าวว่าจะเขาติด
เขาว่าไม้อุทธรณ์มาก็ว่าติดคุก
เขาก็สู้คดีเพราะว่าเขาไม่ใช่เขาสู้คดีเขาเลยเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้แทงเขาว่าเขาสู้คดี สู้คดีแล้วทีนี้เลยทางนี้ก็ ให้เจ้าหน้าที่
มอบให้
มอบมอบให้เจ้าหน้าที่
มอบให้ทาง
จัดการแบบว่าทางนี้ไม่มี
ตำรวจเขาจัดการให้เลย
ค่ะให้ตำรวจก็จัดการให้เลย
เลยทางนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงตัวยังไง
ไม่รู้จะติดคุกหรือไม่ติดก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวนี้แต่เห็นแต่ไม้ศาลก็บอกว่าติดคุกเจ็ดปีหกเดือนกับเดี๋ยวเอาสลิงมา จะให้อาหาร
อ๋อนี่รูให้อาหารเหรอให้อาหารทางท้องเลยเหรอ
ครับ เขาให้ทางท้อง อย่าสลิงโมตะมุยซะ
อ่ะ
นี่แหละ
เอาเวลาให้อาหารใช่ไหมครับ
ให้อาหารเอาไว้นี่เลยครับ
เอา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 
เอ๊ะอ่ะ
อ่าสลิงใช่ไหมครับแล้วก็ใส่อาหาร
ครับครับนี่สลิงใส่อาหารในนี้
เป็นอาหารยังไงครับ
อาหารเร็วอยู่เต็ม
อาหารเหลว
อ่ะ
อ๋อ
บดค่ะ
เอากัน
อาหารเหลวก็หมดแล้ว อันนี้เป็นอะไรครับคุณลุง
ไอ้ฝักทองกับ ปลาแล้วก็ไข่
ไข่ไข่
อ๋อ
ข้าว
ข้าวข้าวต้ม
มีอะไรบ้างนะ ฟักทอง
ฝักทองก็ไข่แล้วก็ ปลาจะมีเนื้อก็ใส่เนื้อมีไก่ก็ใส่ไก่
หนึ่งอ่ะสำหรับอาหารน้องเขาเป็นยังไงบ้างครับ
อาหาร
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ได้ถูกนะ
เยอะเหมือนกัน
เยอะเลยต่อเดือนนะแต่ว่าวันวันหนึ่งก็ ไข่ก็วันละสองฟอง ไก่ไข่ปลาก็ถ้าตัวขนาดแขนก็ วันละตัว
คิดว่า ชีวิตเนี่ยทนมากว่าสามปีแล้วจะสู้กันต่อไปไหม
ก็ธรรมดานะครับถ้าไม่ไม่สู้ก็ต้องสู้แล้วก็
ก็ไม่รู้จะทำไงกับลูก
เพื่อนบ้านข้างเคียงอะไรเขายื่นหยิบยื่นความช่วยเหลืออะไรบ้างไหม
อันนี้เขาก็บริจาคมาให้ทางอนามัย
ทางเรามีแต่ทางอนามัยเขาช่วยมาบริจาค
ทางอนามัยเขาให้
ลองบริจาคที่นอน
แต่พวกผ้าอันนี้ก็ทางโรงพยาบาลเขาให้มา
ผ้าก็โรงพยาบาล
อืมแต่ตอนนี้น้องเขานั่งไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เรื่องนี้แหละ
แต่นั่งก็นั่งเก้าอี้
ถ้านั่งก็ต้องใส่รถ
นั่งก็
ต้องเอา
ให้
ต้องมา
โอ้ก็ต่อตาตา สอง
อ่ะปืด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 
ปื้อกรอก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 เอ้ยเอ้ยกรอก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 กุยสัน
คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนคุยสั้นคุยสั้นเอาปืด
มันกรอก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 สันกรอกกุยช่วยคุณให้หักด้วย
ดักรมเลย เอา
หนึ่งสองอึ๊บ อึ๊บเอือดเอารู้ตรงที่เจอ
ปกติเขาจะช่วยตัวเองอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยอย่างนี้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ
แบบพิการโดยสิ้นเชิงเลยนะเนี่ย
พิการ
ค่ะ
นี่เลยนะ พูด เออ
ได้ได้เจ้คุณ
จะเฮ้ยจะ
มือเขามียกเองได้ไหม
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้
มือ
นี่แหละ
บางบางที
เขายกเองไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยช่วยต้องช่วยทั้งหมดเลย
จะมันมันมันเป็น ต้องช่วยอ่ะดึงอกได้เจ้ โอ้ดับเบมนะสั
ไม่รู้ว่า
ซาหนึ่งสิง
รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้เลยเนาะ
เออ
เพราะมันไม่พูดเลยอย่างนี้เลย บอกอะไรก็อยู่อย่างนี้เลย
ลองพูดกับเขาสิ
โอ้โอ้แน่สันនៅត្រង់សិននៅត្រង់សិនអូនៅត្រង់សិនគូនៅត្រង់នៅជាជាសិនអឺនៅជាជាមិនបង្អីក៏ដី មិនបង្អីក៏ដីនៅត្រង់มัน
มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสี่คน
สี่คน
ค่ะสี่คน
แล้วพอเขาเป็นคนที่สองอะนะ
คนที่สอง
อันนี้ที่สองค่ะ
แล้วที่พี่น้องคนอื่นเขาช่วยเหลืออะไรบ้าง
ก็มีคน รองไอ้นี่เลยมันทำงานก่อสร้างทุกวัน ก็ได้มัน วิก พันสองพันเนี่ยแหละกินบ้างอะไรบ้างของมันค่าน้ำมัน
เขาหาเลี้ยงคนเดียว
แล้วทุกวันคุณตาคุณยายมีนาทำไหม
มีอยู่ห้าไร่เยอะ
ทำห้าไร่ค่ะ
อืมแล้ว ได้ข้าวเยอะไหม
ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้ปีไรก็ได้
แล้วพอใช้ไหม
ที่ไหนบางที ได้กระเวียนหนึ่งบางทีก็
พอใช้ไหม
ไม่ไม่พอเรื่องพอไม่พอหรอก
ไม่พอค่ะเรื่องพอน่ะ ติดหนี้เขาก็เยอะธกสก็ธกส แถวบ้านเต็มเลยเรื่องไงเรื่องอย่างนั้นอ่ะ
ไม่มีหรอก
ตกใจเหมือนกันเออตกใจ
อ้าวเออ
เออเตี้ยเจ้าเออแบมแน่โอ๊ตแบมแน่
ร้อยร้อยร้อยแต่
แบมนะกดแบมแน่
คนใจบุญอยากจะให้เขาช่วยเหลือยังไงบ้างครับพูดเลยครับ
ค่ะถ้าคนถ้าเขาเขาบริจาคก็ขอขอบคุณค่ะว่าช่วยเหลือ คนยากคนจนคนพิการอย่างนี้ขอให้บุญนั้นตอบสนองเขา
หนึ่งครับ
ครับมาผมผมยากจนก็เลยมาขอให้ทางนักข่าวเขาส่งชื่อนี้มาช่วยทางครอบครัวเพราะยากจนมากครับ หนี้สินหาไม่มีคนทำปัญหา
ยายมันก็ยายยาย
เขาเป็นยังไงบ้างครอบครัวนี้
เออครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะยากจนนะครับไรนาเขาเขาก็ไม่ค่อยมี
ยาย
ส่วนแม่บ้านก็ไม่ไม่มีแทบจะไม่มีอาชีพอะไรคือต้องรักษาคนป่วย ส่วนพ่อบ้านแกก็ แทบจะ อาชีพก็คือหาปลาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแกจะเป็นสัปเหร่อ ไอ้เผาผีเป็นบางบางที่ที่มีงาน
ยายยาย
ครับ
แล้วส่วนน้องนี่ก็กำลังเรียนอยู่ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะยากจนในหมู่บ้าน แล้วตลอดระยะเวลาที่ตั้งแต่คนป่วยนี่เจ็บป่วย ก็ทางทุกหน่วยงานก็พยายามที่จะเข้ามาช่วยแต่ก็ช่วยได้ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ ก็คงคงไม่มีอะไรก็อยากจะฝากนะครับ ผู้ใจบุญนะเพราะว่าผมก็สงสารเขาเหมือนกันแต่โอเคลำพังตัวเราเองเราก็มีศักยภาพช่วยได้แค่นี้นะครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายเอกชัยมีชัยครับ
ตำแหน่งครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองครับบ้านรากาตำบลยารพัฒน์ครับ
อ่าน่ะ ใจใจ
เออ
ใจดาเราเต้
อ่ะน้องสาวมองกล้องหน่อยสิคะ
ค่ะ
<laughs>